สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
Afternoon Tea Music ค่ะกวางค่ะ
Afternoon Tea Music ค่ะ วิวค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องคอร์ดภาคหนึ่งค่ะ
ค่ะก่อนอื่นนะคะ เรามาทำความรู้จักกับคอร์ดกันก่อนนะคะ คอร์ดเนี่ยนะคะก็คือกลุ่มโน้ต สามถึงสี่ ตัวขึ้นไปนะคะ ที่มารวมตัวกันเนี่ยและทำหน้าที่เป็นเสียงประสานในบทเพลงต่างๆค่ะ ซึ่งเวลาที่เขาทำหน้าที่เป็นเสียงประสานนะคะ เขาก็จะมีหน้าที่อย่างชัดเจนค่ะว่าแต่ละคอร์ดเนี่ยค่ะเขาอยู่ลำดับไหนในเพลง เขาทำหน้าที่อะไรในเพลงค่ะ
โอเคค่ะ ถ้าใครเคยดู อี พี ที่ สิบห้า ของเรานะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่อง Triad เนี่ย ก็อาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ แล้ว Triad กับ chord เนี่ย มันต่างกันยังไงใช่ไหมคะ ก็ Triad เนี่ยนะคะ เขาจะมีส่วนประกอบของโน้ตแค่ สาม ตัวเท่านั้นค่ะ อย่างเหมือนชื่อเขาใช่ไหม ก็ Triad แปลว่า สาม ใช่ไหมคะ แต่ว่าคอร์ดเนี่ยค่ะ สามารถมีส่วนประกอบของโน้ตได้มากกว่า สาม ตัวขึ้นไปค่ะ ฉะนั้นเนี่ย Triad เนี่ยก็จะเป็นพื้นฐานของ ของคอร์ดค่ะคอร์ดก็จะมีชนิดที่เหมือน Triad เลยค่ะ ก็จะมี Major Minor Diminish แล้วก็ Augmented ค่ะ ด้วยความที่คอร์ดนะคะ สามารถมีได้มากกว่า สาม โน้ตนะคะ ดังนั้นเนี่ยเราสามารถเอาไปขยายต่อ ทำให้เกิดคอร์ดที่ซับซ้อนมากขึ้นไปได้อีกค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงการสร้างคอร์ดจาก Major Scale กันค่ะ ซึ่งเวลาที่เราสร้างคอร์ดกันแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้สมาชิกทั้ง เจ็ด ตัวของ Major Scale นะคะ มาทำเป็นคอร์ดต่างๆค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เราจะเริ่มจากการเขียน Major Scale ขึ้นมา หนึ่ง อันก่อนค่ะ โดยที่เราจะเขียนแค่ เจ็ด ตัวนะคะ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราจะใช้ C Major Scale ก่อนค่ะ
ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะเพิ่มโน้ตอีก สอง ตัวนะคะ ขึ้นไปเหนือจาก Major Scale ที่เราเขียนไว้ค่ะ โดยวิธีการทำนะคะก็จะเหมือนกับตอนที่เราทำ Triad เลยนะคะ ก็คือว่าถ้าโน้ตล่างสุดเนี่ยค่ะอยู่บนเส้นนะคะ เราก็จะเพิ่มโน้ตที่เหนือขึ้นไปอีก สอง เส้นนะคะ อย่างเช่นถ้าเราดูในตัวอย่างเนี่ยเราก็จะเห็นว่า ในคอร์ดแรกนะคะจะเป็น C ใช่ไหม C ที่เป็นเส้นน้อยข้างใต้บรรทัด ห้า เส้น เราก็จะเพิ่ม E กับ G ขึ้นไปเหนือโน้ตตัว C นะคะ เราก็จะได้เป็นคอร์ดแรกนะคะ ส่วนคอร์ดที่สองใช่ไหมคะ เริ่มจาก D D เนี่ยอยู่ใต้บรรทัด ห้า เส้นนะคะ ซึ่งจริงๆอะถ้าเรานับเนี่ยก็เหมือนกับอยู่ในช่องถูกไหมคะ ถ้าเรา อยากจะเพิ่ม โน้ตเข้าไปให้เป็นคอร์ดเนี่ยเราก็จะเพิ่มตัว F แล้วก็ A ขึ้นไปเป็น D F A นะคะ อันนี้เป็นคอร์ดที่สอง แล้วเราก็ทำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนครบทั้งเจ็ดตัวค่ะ เท่านี้นะคะเราก็จะได้คอร์ดที่เริ่มจากทุกโน้ตในสเกลแล้วค่ะ แล้วก็อีกอันนึงนะคะที่จะต้องจำให้ดีๆนะคะ เพราะว่า C major เนี่ยไม่มี flat ไม่มี sharp ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เหมือนแค่แค่เติมโน้ตที่สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนคีย์หรือว่าเปลี่ยนสเกลที่เราใช้เนี่ยก็อย่าลืมใส่ flat sharp ที่มีมาในสเกลนั้นด้วยนะคะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองเขียนคอร์ดทั้ง เจ็ด ใน E major scale กันบ้างนะคะ ใครจำได้ไหมคะว่า E major scale เนี่ยมีกี่ sharp ค่ะ โอเคค่ะ E major scale นะคะ มีทั้งหมด สี่ sharp นั่นเองค่ะ ก็คือ F sharp C sharp G sharp แล้วก็ D sharp ค่ะ ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ย ทุกตัวที่มีโน้ตสี่โน้ตเนี่ยนะคะ จะต้องติด sharp หมดเลยค่ะ อย่างตัวอย่างที่เห็นนั่นเอง
โอเคค่ะ แล้วก็จากคอร์ดที่เราสร้างกันเมื่อกี้นะคะ เราก็จะเห็นว่าคอร์ดใน Major Scale ต่างๆนะคะ ก็จะเรียงกันตามลำดับของโน้ตในสเกลนั้นๆค่ะ อย่างเช่นในตัวอย่างนี้นะคะ เราก็กลับมาใช้ C Major Scale อีกแล้วค่ะ ใน C Major นะคะ คอร์ดที่หนึ่งเนี่ยก็จะเริ่มด้วยโน้ตตัว C ใช่ไหมคะ แล้วก็มีสมาชิก สาม ตัวก็คือ C E G ค่ะ คอร์ดที่สองนะคะ ก็จะเริ่มจากโน้ตตัว D ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปเป็น D F A นะคะ คอร์ดที่สามค่ะ จะเริ่มจากโน้ตตัว E ค่ะ แล้วก็จะเป็น E G B นะคะ คอร์ดที่สี่นะคะ ก็จะเริ่มจากตัว F ค่ะ แล้วก็จะเป็น F A C นะคะ คอร์ดที่ห้าค่ะ ก็จะเริ่มจากโน้ตตัว G ค่ะ ก็จะเป็น G B D ค่ะ คอร์ดที่หกนะคะ เริ่มจากตัว A ค่ะ เป็น A C E ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ คอร์ดที่เจ็ดนะคะ ก็จะเริ่มจากโน้ตตัว B ค่ะ แล้วก็จะมีสมาชิกก็คือ B D F นั่นเองค่ะ
ค่ะ ซึ่งในการคิดหรือวิเคราะห์คอร์ดนะคะ เราก็จะใช้เลข roman เนี่ยมาเป็นสัญลักษณ์แทนลำดับต่างๆ เมื่อกี้ที่กวางพูดไปนะคะ ก็คือตัวที่หนึ่งนะคะ คอร์ดที่หนึ่งนะคะ เราก็จะใช้เลข roman แบบนี้ค่ะ ก็จะหน้าตาเหมือนตัว I ใช่ไหมคะ คอร์ดที่สองเนี่ยก็จะเหมือนตัว I ติดกันสองตัวแบบนี้นะคะ ตัวที่สามก็จะมีตัว I สามหน้าตาก็จะเหมือนตัว I สามตัวแบบนี้ค่ะ ส่วนตัวที่สี่นะคะ ก็จะมีหน้าตาเหมือนตัว I แบบเมื่อกี้ แล้วก็มีตัว V เข้ามาค่ะ ตัวที่ห้าก็จะเป็นเหมือนตัว V แล้วก็ตัวที่หกก็จะเป็นตัว V ก่อนนะคะ แล้วก็เป็นตัว I ค่ะ ตัวที่เจ็ดก็จะเป็น V แล้วก็เหมือนมี I สองตัวค่ะ แบบนี้ค่ะ
ค่ะ และสัญลักษณ์เลข roman ที่วิวพูดถึงไปเมื่อกี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเนี่ยไปตามชนิดของคอร์ดเหมือนกันค่ะ ซึ่งชนิดของคอร์ดนะคะ ก็จะมีอ่าอย่างที่พูดไปตอนต้นคลิปใช่ไหมคะ ว่าจะมี Major Minor Diminish และ Augmented ค่ะ เวลาที่เราจะเขียนสัญลักษณ์เลข roman สำหรับ Major chord นะคะ ก็จะเป็นเหมือนตัวอักษรใหญ่อ่าเหมือนตัว I อักษรใหญ่ I สองตัวอักษรใหญ่อย่างนี้เป็นต้นนะคะ พอเป็น minor นะคะ ก็จะกลายเป็นเหมือน I ตัวเล็ก V ตัวเล็กแบบนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเป็น diminish นะคะ ก็จะเป็น I ตัวเล็ก V ตัวเล็ก แล้วก็จะมีเหมือนกลมๆเนี่ยอยู่ทางด้านบนนะคะ ทางขวาของของสัญลักษณ์นั้นค่ะ แล้วก็ส่วน augmented นะคะ เราก็จะเขียนเป็นอักษรใหญ่อีกแล้วค่ะ แล้วก็จะมีเครื่องหมายบวกเนี่ยอยู่ด้านบนขวาของสัญลักษณ์คอร์ดนั้นๆค่ะ
โอเคค่ะ จากคอร์ดที่เราเขียนไว้นะคะใน Major Scale เนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่ามันมีคอร์ดชนิดไหนบ้างค่ะ ถ้าใครยังไม่แน่ใจนะคะว่าการหาคอร์ดชิ้นต่างๆใน Major Scale เนี่ยหายังไงนะคะ เดี๋ยวลองไปดู อี พี ที่สิบหก ของเรานะคะ เราก็จะมีอธิบายเรื่องนี้ไว้อย่างละเอียดเลยค่ะ อ่ะ ทีนี้นะคะกลับมาดู คอร์ดที่เราเขียนกันไปไว้แล้วนะคะ เนี่ยคอร์ดที่หนึ่งนะคะก็จะเป็น major ค่ะ เป็นคอร์ด major นะคะ ซึ่งในเลข roman เนี่ยก็จะเขียนเป็นตัว I ใหญ่แบบนี้ใช่ไหมคะ ส่วนคอร์ดที่สองนะคะก็จะเป็น minor ค่ะ ก็จะเปิดเหมือนที่กวางพูดนะคะ ก็จะเป็นตัว I เล็กสองตัวนะคะ คอร์ดที่สามก็จะเป็นคอร์ด minor เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นตัว I เล็กสามตัวเขียนแบบนี้เลยค่ะ ค่ะ คอร์ดที่สี่นะคะ ก็จะเป็น major ใช่ไหมคะ ก็จะเขียนเป็นตัว I ใหญ่แล้วก็ตัว V ต่อไปนะคะ คอร์ดที่ห้าก็เป็น major ใช่ไหมคะ ก็จะเป็นเขียนตัว V แล้วตัวที่หกนะคะ ก็จะเป็นคอร์ด minor ค่ะ ก็จะเขียนตัว V แล้วก็ตัว I เล็กแบบที่กวางบอกนะคะ ตัวที่เจ็ดนะคะ ก็จะเป็น diminish ค่ะ ก็จะเขียนเป็นตัว V แล้วก็ตัว I เล็กสองอัน แล้วก็มีวงกลมเล็กๆ แบบที่เห็นในตัวอย่างนี้เลยค่ะ
เรามาลองดูตัวอย่างเพิ่มเติมกันนะคะ ในตัวอย่างนี้เนี่ยเราก็จะใช้ Key Signature กันบ้างค่ะ คีย์ที่เห็นในรูปเนี่ยเป็น F major ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีหนึ่ง flat ก็คือ B flat นะคะ ซึ่งเราจะเขียนเครื่องหมาย flat หรือเครื่องหมายของ Key Signature เนี่ยเอาไว้ข้างหน้าค่ะ ซึ่งเวลาที่เราคิดชนิดของคอร์ดนะคะ ก็อย่าลืมนำเครื่องหมาย flat หรือ sharp ที่อยู่ใน Key Signature ของเรามาคิดด้วยค่ะ คราวนี้มาดูคอร์ดทั้ง เจ็ด ใน F major กันบ้างค่ะ คอร์ดที่ หนึ่ง เป็น major เพราะฉะนั้นเราก็เลยใช้ I ตัวใหญ่ค่ะ คอร์ดที่ สอง เป็น minor ก็จะเหมือนตัว I ตัวเลข สอง ตัวค่ะ คอร์ดที่ สาม นะคะเป็น minor อีกเช่นกันนะคะ ก็จะเหมือนเป็น I ตัวเลข สาม ตัวค่ะ คอร์ดที่ สี่ นะคะเป็น major ก็จะเหมือนเป็นตัว I ตัวใหญ่กับตัว V ตัวใหญ่ค่ะ คอร์ดที่ ห้า เป็น major ก็จะเป็นสัญลักษณ์ V ตัวใหญ่ค่ะ คอร์ดที่ หก นะคะเป็น minor ก็จะเป็นเหมือน V ตัวเล็กแล้วก็ I ตัวเล็กค่ะ ส่วนคอร์ดที่ เจ็ด นะคะก็จะเป็น diminish ค่ะ ก็จะเป็นตัว V ตัวเล็กตัว I ตัวเล็ก สอง ตัว แล้วก็เป็นเครื่องหมายกลมๆค่ะ ถ้าเราสังเกตดูนะคะ เราก็จะเห็นว่าชนิดของคอร์ดทั้ง เจ็ด ใน F major กับ C major เนี่ยเหมือนกันเลยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ไม่ว่าเราเนี่ยจะเปลี่ยนเป็น major key แบบไหนนะคะ ชนิดของคอร์ดทั้ง เจ็ด ก็จะเรียงกันตามนี้เสมอเลยค่ะ
ต่อไปเป็นช่วง ten seconds quiz ถ้าใครคิดคำตอบไม่ทัน สามารถกด pause เพื่อดูคำถามไว้ได้นะคะ โอเคค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับคอร์ดภาคหนึ่งค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยมีแบบฝึกหัดให้ดาวน์โหลดไปทำกันด้วยนะคะ ในคอมข้างล่างเลยค่ะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะ แล้วหรือว่าจะแชร์ไปให้เพื่อนๆได้รับความรู้ด้วยกันด้วยก็ได้นะคะ
ใช่ค่ะ ก็ถ้าอย่างนั้นเนี่ยวันนี้เราก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้าค่ะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ